โดยทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และก็ติดตามความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอระโนดตามโครงการ หนึ่ง องค์กร หนึ่ง C หนึ่ง ซี เอส อาร์ หนึ่ง ครัวเรือน หนึ่ง ปีนะครับ
ค่ะ
นายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับนำหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาทุกและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดสงขลานะครับได้มีการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามสภาพความเป็นอยู่ของครัวเรือนเป้าหมายในพื้นที่อำเภอระโนดกว่า สิบ หลังคาเรือนภายใต้โครงการ หนึ่ง องค์กร หนึ่ง ซี เอส อาร์ หนึ่ง ครัวเรือน หนึ่ง ปีพร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับนอกจากจะเป็นการมาตรวจเยี่ยมแล้วก็ยังมาสำรวจปัญหาความต้องการสำรวจข้อมูลการรับเงินช่วยเหลือสงเคราะห์ปัญหาในด้านสุขภาพการศึกษารายได้พร้อมทั้งจะมีการส่งเสริมด้านอาชีพลดรายจ่ายเพิ่มรายได้โดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าไปให้การสนับสนุนทั้งในด้านการเกษตรการประมงและก็ปศุสัตว์ครับ
สำหรับโครงการ หนึ่ง องค์กร หนึ่ง ซี เอส อาร์ หนึ่ง ครัวเรือน หนึ่ง ปีนะคะ เป็นโครงการที่ขจัดความยากจน แล้วก็พัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดสงขลาค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ภาคเอกชน มูลนิธิในพื้นที่นะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานตามนโยบายขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามนโยบายรัฐบาล โดยจัดกิจกรรมค่ะ เพื่อรับผิดชอบสังคม ซี เอส อาร์ ช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมายตามข้อมูลการบริหารจัดการคนแบบชี้เป้า